เอ็ดวินาที
เอาใหม่ค่ะ
กะกะกะว่า
อบเออใช้เวลาอบกี่นาทีคะ
ใช้เวลาอบ
ยี่สิบนาทีกับอีกสามสิบวินาที
โอเคค่ะ
แล้วกะว่าจะชุกไหมคะ
เออใกล้เคียงครับพอได้
อ่ะ มารอ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะทำไก่อบฟางค่ะวัตถุดิบที่เราใช้ก็จะมีหอมกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีค่ะอันดับแรกนะคะเราก็โขลกส่วนผสมทุกอย่างนะคะให้เข้ากันค่ะโดยโขลกหยาบๆไม่ต้องละเอียดมากค่ะมาเชิญชมวิธีการทำได้เลยค่ะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวกูใส่เองไปไปไป ไก่อบฟาง ไก่อบฟางวางกระทะ เดี๋ยวน้ำมันพืชหน่อย น้ำมันพืชทาเคลือบผิว เดี๋ยวไปอบกันค่ะ
ที่มันตื้นตั้งแต่ไปมันตื้นไปนะต้นต้นต้นเอา
ก็ก็มัน
แล้วก็มาแนวเนี้ย
มันมันน่ะแต่แรกมันไม่คิดอย่างนี้หรอก หมามันกำลัง
เอ็ดวินาที
ยาวน้อย
เอาใหม่ค่ะ
กะกะกะว่า
อบเออใช้เวลาอบกี่นาทีคะ
ใช้เวลาอบ
ยี่สิบนาทีกับอีกสามสิบวินาที
โอเคค่ะ
แล้วกะว่าจะชุกไหมคะ
เออใกล้เคียงครับพอได้กิน
อ่ะ มารอลุ้นกันค่ะ
ถ้าชุกถ้าชุกได้อะไร
โหมใหม่จะออกแล้ว
ว้า
ว้า
ว
ยโห
ใช่เลย
นี่
สวยเป๊ะ
นี่ สวยเป๊ะเออครั้งแรกมาคะเนี่ย
สวยมาก
เอาครั้งแรกเลย
ครั้งแรกค่ะ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ